สวัสดีค่ะ วันนี้เวลาตี 5:05 นะคะ เรากำลังจะไปสัตหีบกัน ตอนนี้เราอยู่กับ คุณป้าย น่ากลัว ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าแล้วกัน นี่เรากำลังรอคุณไอซ์กับคุณเซย่ามารับนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถกับเซย่าแล้ว แล้วก็คุณไอซ์นะคะคุณไอซ์เห็นแล้วหัวเจี๊ยบ
ยากลำบากก็ไม่ต้องก็ได้นะ
คุณไอซ์นะคะ ตอนนี้ค่ะแล้วเราเข้าไปเจอที่สัตหีบนะคะ บอสหลับแล้วนะคะ
อะไร
เดี๋ยวเราไปเจอที่สัตหีบกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแม่บังออนแล้วนะคะสัตหีบ เรากำลังจะไปเกาะแสมสารนะคะ ที่เราจะไปดำน้ำกันนะ เซฮายนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป รับอุปกรณ์กันเรามากับ ทีมงานอะไรนะ จีซันแซนโอ้โห นี่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะคะ ไปเจอกันบนเรือค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเซย่า ก่อนแรกก่อนแรกก่อนแรก ก่อนแรกนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
มาดำน้ำดู
ดูอะไร
ปลาวาฬนะ
ปลาวาฬเหลียว
ใช่มีสองตัวครับอันนี้
ตัวไหนคะ
มีตัวเสร็จตัวนี้
พายูนอันนี้ไม่ใช่ปลาวาฬ
อ๋อ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ดำน้ำที่แรก เราจะไปดำน้ำกันนะคะ
อ๋อนี่ทำไม
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็
เมื่อกี้ไอ้ปอนอยู่ลำนี้ ไอ้โต้งนะไปใช้เมื่อวาน
ดำน้ำเสร็จแล้วนะคะ เป็นเวลา 11 โมงเป๊ะเลย
นี่อยู่ลำเนี้ย
เวลามาแล้วคือหัวฟูมากดูดิ นี่นะคะสภาพ แต่ละองค์ ตอนนี้เราอยู่ที่ ซีฟู้ดผับ บางแสนนะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศของทางร้านก็จะประมาณนี้ เย้ ริมเลค่ะริมเล ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ
จะผิดตรงไหนเนี่ย
6:50จบทริปแล้ว
แสบครับแสบมากๆแสบครับ
แสบอะไรคะ แสบอะไร
แสบไข่
จบทริปแล้วนะคะ ไว้เจอกันทริปหน้า